สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 พฤศจิกายน 2564 ผม pairoj siripun Facebook หรือช่อง YouTube pairoj siripun ภาษาอังกฤษ เบอร์โทรก็ 0819293691 ดูแปลงกล้วยหอมแคระ ของพี่เกษตร นี่ครับก็แปลงผักพื้นบ้าน บวบยาวบวบยักษ์แล้วก็ตรงซุ้มไก่นู้นจะเป็นพวก บวบพวกน้ำเต้ากระติก น้ำเต้างาช้างน้ำเต้าหนึ่งบา แล้วก็ฟักข้าว แปลงกล้วยหอมแคะศูนย์เรียนรู้เชิงเกษตรตำบลบ้านในดง ก็คือหมู่ 4ตำบลบ้านในดงหมู่บ้านผม นี่กล้วยนาค พันเดียวกันในไร่ผมเลย นี่ครับ อันนู้นตรงนู้นก็กล้วยหอมแคะ เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆนี่ครับแปลงกล้วยหอมแคะก็เมื่อกี้ระยะไกล ก็ป้ายอยู่นู่น นี่ครับทั้งแปลงเลยประมาณหลายร้อยต้น ก็หน่อพันธุ์ก็ สนใจติดต่อก็เบอร์โทร 0819293691 อ๊อฟชัยนาหรือ pairoj siripun ตาม Facebook ไม่ต้องกลัวเรื่องมิจฉาชีพ ยืนยันตัวตนเช็คสถานะใน Facebook ได้ สุกต้นลูกจะแตกแบบนี้เลย คือถ้าจะกินต้องให้สุกแบบ สุกเต็มที่ดีฟ้าจะเป็นรสชาติหวานที่ผมลองชิมแล้วคลิปที่แล้วผมอาจจะพลาด อาจจะสุกแดดและสุกไม่เต็มที่จะมีรสชาติเปรี้ยวนิดหน่อย นี่ก็มะเขือการ์ตูนหนามเยอะแต่ลูกสวย ก็ลูกจะลักษณะแบบนี้ นี่ครับ มะเขือการ์ตูน กินได้นะ ในแปลงผักพื้นบ้าน โซนนี้กินได้ อาจจะไปดูลูกสุกอีกรอบหนึ่ง นี่ครับลูกสุกเมื่อกี้ผมก็กินไปหลายลูกแล้ว อาจจะสุกเต็มที่ หวาน ที่ผมกินมาแล้วจะเหลืองวันนี้เมื่อกี้คลิปที่แล้วจะเหลืองวันนี้ ผมกินหมดกินได้หมด กินหมดก็หอม การสมบูรณ์ก็ต้องระบบน้ำดินด้วยอะไรด้วยนี่ดินตรงนี้จะเป็นดินออกเหนียวๆหน่อยหนึ่ง ก็ไม่ได้มีการแต่งใบก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะเขาต้องการขยายพันธุ์ นี่เขาก็ปลูกไม้ บางทีก็บางเครือก็ชู บางเครือก็จะออกลักษณะนี้ อย่าไปยึดติดว่าจะชูทุกเครือทุกต้น บางคนอาจจะยึดติด จริงๆก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ด้วย บวกหลายอย่าง สภาวะดิน สภาวะน้ำปุ๋ย แต่ถ้าสุกต้นจะโอกาสจะแตกแบบนี้เลย ส่วนมากเลย แตกแบบนี้เลย จะบ่มจะเหมาะฝ่า ก็ประมาณไม่เกิน 100 ความสูงไม่เกิน 120-30 เซนติเมตร อันนี้ก็วันนี้ก็ผมก็มาเตรียมปลูกกล้วยน้ำว้าให้พี่เกษตร จะปลูกทุเรียน ก็หน่อพันธุ์ก็สนใจก็ติดต่อเบอร์โทร 0819293691 pairoj siripun หรืออ๊อฟชายนา หน่อกล้วยหอมแคระ โอเคครับ สวัสดีครับ